สวัสดีครับ ผมอาจารย์พดุงเดชนะครับ พร้อมกับอาจารย์เบิ้ล ซึ่งอยู่ฝ่ายกีฬาลีลาศจังหวัดขอนแก่น และเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาลีลาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ การถ่ายทำซีดี ชุดนี้คือเป็นลักษณะของ social dance นะครับ ไว้ให้สำหรับท่านที่ไม่มีเวลานะครับ ที่ไปที่ลานลีลาศตอนเย็น ได้นำไปฝึกนะครับ เพื่อการออกกำลังกายและเพื่อการเข้าสังคมนะครับ ต่อไปจังหวะแรกจะเป็นจังหวะบีกินนะครับสำหรับการยืนนะครับ ของผู้หญิงจะยืนตรงนะครับ มองไปทางซ้ายมือ ครับ ผู้ชายนะครับก็จะยืนตรงเท้าชิดจะหันมาทางซ้ายนะครับ สำหรับการจับคู่ มือขวานะครับ จะเปิดเป็นรูปตัววี แขนทั้งสองข้างขนานพื้นนะครับ นี่คือท่าการยืน ฝ่ายหญิงนะครับมองไปทางซ้ายฝ่ายชายก็ต้องมองไปทางซ้ายมือนะครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อยู่ในลักษณะนี้ สำหรับการเดินนะครับ ในจังหวะบีกินผู้หญิง จะก้าวเท้าขวาข้างหลังก่อนนะครับ ผู้ชายจะก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าจะนับ3นะครับ ช้าๆนะครับจะสาธิต figure หรือลวดลายนะครับอย่างละ3เที่ยว เริ่มเลยนะครับเริ่ม 1 2 3 1 2 3จะเดินขึ้นลงกี่เที่ยวก็ได้ 2 3หรือเปลี่ยนทิศทาง 3 1 2 3 1 2 3นี่จะเป็นขั้นที่1นะครับ 3 1 2 3ต่อไปขั้นตอนที่2ผู้หญิงจะไขว้หลังหรือเฉียงหลังครับผู้ชายไขว้หน้าหรือเฉียงหน้าเริ่ม 1 2 3 1 2 3นี่อยู่ในชุดที่1นะครับเป็นขั้นตอนที่2 1 2 3 1 2เปลี่ยนขั้นตอนที่3ผู้ชายจะเดินถอยหลัง3ก้าวผู้หญิงจะเดินข้างหน้า3ก้าวเริ่ม1 2 3เปลี่ยนเป็นผู้ชายไขว้หลังผู้หญิงไขว้หน้า 1 2 3 1 2 3 1 2 3ขั้นตอนที่4ในชุดที่1ผู้หญิงจะหมุนตัวนะครับผู้ชายจะยกมือซ้ายขึ้นผู้หญิงจะก้าวเท้าขวาไปข้างหลังพร้อมกับหมุนตัวผู้ชายเดินตามเริ่ม 1 2 3แล้วมาเริ่มใหม่1 2 3 1 2 3 1 2 3เปลี่ยนขั้นตอนที่2 2 3 1 2 3 1เราจะไขว้กี่ครั้งก็ได้นะครับเปลี่ยนขั้นตอนที่4 ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองเตรียมหมุนออกขั้นตอนที่สี่หมุนหนึ่งสองสามแล้วมาเริ่มใหม่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งเตรียมเปลี่ยนขั้นตอนที่สองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งเปลี่ยนขั้นตอนที่สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งขั้นตอนที่สี่หมุนผู้หญิง หนึ่งสองสามจบชุดที่หนึ่งนะครับ สามหนึ่งสองสามเตรียมเปลี่ยนชุดที่สองผู้หญิงจะไขว้หน้าทั้งคู่นะครับเปลี่ยนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเตรียมหมุนออกทั้งคู่สองสาม หนึ่งสองสามแล้วมาเริ่มใหม่หนึ่งสองสามเปลี่ยนชุดที่สองอีกหนึ่งเที่ยว สามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเตรียมหมุนออกสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองชุดที่สองนะครับอีกเที่ยวหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเตรียมหมุนออกครับสองสามหนึ่งสองสาม สองสาม หนึ่งสองสามต่อไปเป็นชุดที่สามนะครับจะไขว้หลังทั้งคู่เปลี่ยนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเตรียมหมุนออกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสำหรับชุดที่สามผู้หญิงอาจจะหมุนตัวก่อนแล้วลงไขว้หลังทั้งคู่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเตรียมหมุนออกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งชุดที่สามอีกหนึ่งเที่ยว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเตรียมหมุนออกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามต่อไปเป็นชุดที่สี่ สามผู้หญิงเดินตรงขึ้นมานะครับสามเก้าหมุนขวาแล้วถอยหลังสามเก้าหนึ่งสองสามเดินตรงขึ้นมาอีกสามเก้าหนึ่งสองสามหมุนทางซ้ายหนึ่งรอบแล้วลงไปหน้ 2 3 1 2 3 1 2 3เตรียมหมุนออกครับเตรียมจบชุดที่4 3 1 2 3แล้วมาเริ่มชุดที่4ใหม่2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เตรียมหมุนออกครับ2 3 1 2 3ชุดที่4มาอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เตรียมหมุนออกทั้งคู่2 3 1 2 3เตรียมชุดที่5ต่อครับเตรียมเปลี่ยน3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เตรียมหมุนออกครับ1 2 3 1 2 3ชุดที่5ใหม่อีกหนึ่งเที่ยว3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เตรียมหมุนออกครับ1 2 3 1 2 3ชุดที่5อีกหนึ่งเที่ยว3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เตรียมหมุนออกครับ2 3 1 2 3 1 2 3ต่อไปนะครับจะเต้นอย่างต่อเนื่องนะครับชุดที่1ถึงชุดที่5โดยที่ไม่มีเสียงดนตรีนะครับ แต่ชุดนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมไม่ใช้คำศัพท์ ก็เพราะว่าเพื่อให้ง่ายต่อการฝึกสอนนะครับและอีกอย่างเป็นลักษณะของโชว์เช่นกัน จึงไม่จำเป็นต้องใช้ทับศัพท์คำว่า hand to hand ยืนหยอกหรืออะไรมาหน้านะครับ เอาเริ่ม1 2 3 1 2 3เปลี่ยนครับ2 3เปลี่ยนขั้นตอนที่2อยู่ในชุดที่1 3 1เปลี่ยนขั้นตอนที่3 1 2 3 1 2 2 3เปลี่ยนขั้นตอนที่4ครับ3 1 2 3 1 2เปลี่ยนชุดที่3ที่2ครับ3 1 2 3 1 2เตรียมหมุนออกทั้งคู่หมุน2 3 1 2 3 1ต่อในชุดที่3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เตรียมหมุนออก1 2 3 1 2 3ต่อในชุดที่4 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เตรียมหมุนออก1 2 3 1 2 3ต่อในชุดที่5 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2เตรียมหมุนออกทั้งคู่ครับ1 2 3 1 2 3ต่อไปนะครับจะเป็นการเดินเข้ากับจังหวะดนตรีนะครับสัก3เที่ยวจากชุดที่1ถึงชุดที่5ครับ